สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะโจอี้หังนะครับนะโอ้ยลืมของไว้ใน บ้านเมียน้อยนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะขำๆนะลืมของจริงๆนะฮะลืมของจริงๆเลยฮะเลยอัดแบบฉุกเฉินนะฮะดียังมีมือถือคนอื่นให้อัดนะครับ ฟุตบอลวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเวลา ตีสองครึ่ง นะครับ 2:30 น.นะครับ ไม05เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคู่นี้เองนะฮะมันเป็นราคาครึ่งควบลูกไหลลงครึ่งลูกนะครับนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นครึ่งลูกนะครับนะ น้ำล้น2ฝักนะครับนะหรือน้ำล้นกับรำก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเอง คู่นี้เองนะครับเป็น9697นะฮะหรือ9595นะครับนะสกอร์สูง2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ออก น่าจะออกต่อนะไม่น่าจะออกรองส่วนสูงต่ำนี่ฮะดีชั่วอยู่ที่คนแทงนะครับนะสูงต่ำเองก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอเช็คดูซิอ๋อ2 ตีสองครึ่งเตะเยอะนะฮะสูงต่ำครึ่งแรกน่าจะมีนะฮะแต่3เม็ดไหมไม่รู้นะครับให้อยู่ไมล์05ต่อครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกเลทไม่เกินครึ่งควบลูกนะครับนะหรือครึ่งลูกก็ได้นะกดนาทีที่20อาจจะยิงนาทีที่30 40ก็ได้นะก็สรุปตามนี้เลยให้ไมล์05ต่อครึ่งควบต่อครึ่งลูกแล้วก็สูง ครึ่งแรกครึ่งควบลูกนะครับนะ คู่ที่2โอ้ฟุตบอลเยอะนะโคปาเดลเรสเปน ฮูเอสกากิโลนาไหนดูราคาหน่อยสิ คู่นี้น่าจะชอบนะวบวก กับโคโลนนะฮะ7 6 7คู่นี้เห็นแววแล้วนะฮะสกอร์สูงนะฮะ สกอร์สูงคู่โคโลนกับวบวกนะฮะอันดับติดกันเจอกันออกสูงนะครับหน้าบอลไม่ให้สูงเต็มเกมเรท2ลูกครึ่งและสูงครึ่งแรกเรทครึ่งควบลูกนะครับนะเป็นสกอร์สูงครึ่งแรกเต็มเกมนะครับคู่วบวก คู่ที่3คู่สุดท้ายแถมให้อีกคู่หนึ่งนะครับนะแถมกันไปเติมกันไป คู่ไหนดีวะจำนึงนะ ฮิเบอร์เนียนเหรอไม่ได้นะออสเทนเต้เจอกับคอไท ชอบคู่นี้นะออสเทนเต้นะฮะฟุตบอลจูเบแลนลีกเบลเยียมนะครับราคาปอๆเลยลงเหลือราคาเสมอนะฮะน้ำรถทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับนะคอไท แต่คู่นี้เองนะครับชอบออสเทนเต้นะครับตั้งแต่ในไรเลยนะฮะให้เป็นบอลต่อ3หน้าออสเทนเต้ต่อราคาเสมอสูงเต็มเกม2ลูกครึ่งกับ3และสูงครึ่งแรก1ลูกนะครับนะก็สรุปตามนี้เลยสรุปบอลที่ให้ไป3คู่วันนี้นะฮะคู่ที่1นะครับบอลต่อและสูงครึ่งแรกไมล์05คู่ที่2นะครับนะให้สกอร์สูงครึ่งแรกกับเต็มเกมบวกโคโลนนะครับเรท2ลูกครึ่งสูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกคู่ที่3นะครับนะออสเทนเต้บอลต่อ3หน้าต่อราคาเสมอสูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกสูงเต็มเกม2ลูกครึ่งหรือ2ลูกครึ่งควบ3นะครับสรุปตามนี้เลยชอบจัดขัดสวนเข้ากลุ่มทักไลน์มา ลิงก์ไลน์ ID ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสวัสดี